เรามาดูวิธีการทำถังหมักเศษอาหารฉบับคนขี้เกียจกันครับ เรามาทำความเข้าใจจุลินทรีย์ก่อนนะครับ จุลินทรีย์ที่ใช้ในการหมักอาหารเนี่ยเรามักจะใช้ กระบวนการ aerobic digestion นะครับ กระบวนการเนี่ยก็คือเป็นกระบวนการย่อยสลายโดยใช้ตัวออกซิเจนนะครับ แล้วก็มีอาหารเนี่ยเป็นน้ำตาลให้กับตัวจุลินทรีย์นะครับ วิธีการหมักลักษณะเนี่ยจะทำให้เกิดการเหม็นเน่า หรือเกิดแก๊สไข่เน่าหรือ H2S ขึ้นมานะครับ และจุลินทรีย์นี้เราไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงเชื้อจากซองจุลินทรีย์หัวเชื้ออะไรนะครับ จริงๆแล้วมันอยู่ในอาหารของเราอยู่แล้วนะครับ เช่นกิมจินะครับ โยเกิร์ต เปลือกผลไม้ เปลือกผักนะครับ หรืออาจจะหาจากมูลวัวเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ พวกเนี้ยมันจะอยู่ในอากาศอยู่แล้ว จริงๆเนี่ยเราสามารถใส่อาหารลงไปถังหมักเติมน้ำตาลนะครับ และจุลินทรีย์ที่มันแฝงอยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ทำงานของมันเอง แล้วก็ย่อยสลายของมันเอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเติมหัวเชื้ออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ เราจำเป็นต้องมีภาชนะให้มันนะครับ ผมก็เลือกใช้กล่องพลาสติกนะครับ ซื้อมาจากแมคโคร กล่องละ 89 บาทนะครับ เอาสว่านมาเจาะรูเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปในกล่องได้นะครับ เจาะรูให้รอบเลยนะครับ เชื้อจุลินทรีย์นะครับ ถ้าเรามีหัวเชื้อก็ใช้หัวเชื้อนะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็ใช้พวกผลไม้พวกโยเกิร์ตพวกขี้วัวอะไรก็ได้นะครับ พวกเนี้ยมันมีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ สำหรับอุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือดินนะครับ ดินมีไว้กลบ เศษอาหารที่เราใส่เข้าไปในถังหมักนะครับ ถ้าเราไม่มีดินเนี่ยเราอาจจะใช้มุ้งลวดนะครับ ขึงรอบๆรูแทนก็ได้นะครับ แต่เราต้องลงทุนนะครับ แต่ดินเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องลงทุน เราก็เอาเศษอาหารใส่ไปแล้วดินกลบไปเลยนะครับ แมลงหวี่แมลงวันเนี่ยจะได้ไม่เข้าไปตอมมันนะครับ ถัดมาก็คือน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเนี่ยคืออาหารของจุลินทรีย์ที่ใช้ย่อยสลาย เศษอาหารของเราในถังหมักนะครับ ถ้าถังหมักของเราเริ่มมีกลิ่นเหม็นนะครับ นั่นหมายความว่าน้ำตาลจริงๆมันเริ่มหมดนะครับ วิธีแก้ปัญหาไม่ต้องทิ้งกองนะครับ ก็แค่ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปแล้วก็คลุกอีกทีนึงนะครับ สักพักเนี่ยกลิ่นเหม็นมันก็จะหายไป จุลินทรีย์ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ สุดท้ายนะครับคือแกลบ แกลบเนี่ยมีไว้ซับความชื้นหรือซับน้ำในถังหมักนะครับ ปกติเนี่ยเศษอาหารที่ใส่ในถังหมักเนี่ยควรจะเป็นอาหารที่มันค่อนข้างแห้ง หรือเอาน้ำออกนะครับ เช่นเรากินแกงอะไรพวกนี้เราจะไม่ใส่ไปทั้งน้ำแกงนะครับ เราจะเลือกเฉพาะเนื้อแล้วใส่เข้าไปแล้วกลบเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าอาหารของเราเนี่ยบังเอิญมันมีความชื้นเยอะมันมีน้ำเยอะนะครับ อย่างเช่นผัดผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปเนี่ยแล้วมันมีน้ำเยอะเรา น้ำเนี่ยมันจะทำให้ถังหมักเราเน่านะครับ วิธีการแก้ก็คือเอาแกลบเข้าไปซับน้ำของมันเนี่ยเวลารู้สึกว่าเอ้ยถังหมักมันเริ่มชื้นหรือมันเริ่มเยิ้มนะฮะก็เอาแกลบใส่เข้าไปแล้วคลุกแกลบมันก็จะดูดน้ำเข้าไปแล้วก็ถังหมักก็จะกลับมาแห้งแล้วก็ชื้นนิดๆเหมือนเดิมครับ วิธีการเตรียมถังนะครับ เราก็เอาดินนะครับ ผสมกับ ขี้วัวนะครับแล้วก็ผสมน้ำตาลและคลุกให้เท่ากันนะครับอัตราส่วนเนี่ยก็คือใช้วิธีกะกะเอาก็ได้นะครับดินกับขี้วัว1 ต่อ 1สำหรับคนที่มีมุ้งลวดแล้วนะครับอย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องใช้ดินนะครับ ใช้เศษอาหารเพียวๆเลยก็ได้นะครับแล้วก็ใช้พวกจุลินทรีย์ที่คล้องหน่อยนะครับที่เข้มข้นหน่อย แล้วก็เข้าไปหมักมันก็จะ เป็นดินไปได้ไม่กี่วันนะครับ แล้วก็น้ำตาลถ้าเกิดไม่อยากเปลืองมากนะครับเราใส่เศษอาหารแล้วเราค่อยใส่น้ำตาลแล้วค่อยไปคลุกมันก็ได้นะครับมันก็จะใช้น้ำตาลเท่าที่มีนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปลืองน้ำตาลมากสำหรับผมเนี่ยใช้น้ำตาลที่มันมากับถุงก๋วยเตี๋ยวครับ ค่อยๆแบ่งใส่เข้าไปนะครับมันใช้ไม่เยอะครับ จากนั้นนะครับเวลาเราใช้นะครับเราก็เอาเศษอาหารเนี่ยที่กินเหลือนะครับทานเหลือนะครับใส่เข้าไปในถังหมักนะครับแล้วผมก็จะเอาดินกลบเพื่อไม่ให้แมลงวันกับแมงหวี่มัน เข้ามากวนนะครับแล้วก็เอาน้ำตาลโรยไปหน่อยนะครับน้ำฉีกถุงน้ำตาลจากซองก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็โรยไปหน่อยแล้วคลุกๆนะครับ สักวัน2วันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดินละนะครับสัปดาห์นึงเนี่ยโอเคย่อยหมดแน่นอนนะครับ และย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดถังหมักเราเริ่มมีกลิ่นเน่านะครับไม่ต้องตกใจนะครับเราแค่เติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะครับเปิดดูถังหมักนะครับเป็นระยะนะครับ2วันครั้ง3วันครั้งแล้วกวนเพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปทั่วถังหมักนะครับจะช่วยให้การย่อยสลายนั้นเร็วขึ้นนะครับ ถ้าถังหมักชุ่มน้ำเกินไปนะครับก็เติมแกลบนะครับแล้วคลุกให้ทั่วให้มันดูดน้ำนะครับผม แล้วก็เราต้องไม่ลืมนะครับว่าถังหมักเราเนี่ยไม่ควรที่จะมีน้ำเข้าไปนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เน่าได้นะครับ จากนั้นเราก็ปล่อยให้จุลินทรีย์ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ออกซิเจนจะเข้าไปทางรูที่เราเจาะเอาไว้นะครับระหว่างการเกิดปฏิกิริยาเราจะสังเกตได้ว่าดินที่เราฝังกลบนั้นมันจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับความร้อนของมันเนี่ยผมเคยเอาเทอร์โมมิเตอร์วัดเนี่ยมันสามารถร้อนได้ถึง80องศาเซลเซียสสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันยังมีความร้อนอยู่แสดงว่าปฏิกิริยาการย่อยสลายยังมีอยู่นะครับก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเปิดถังหมักบ้างนะครับเพื่อให้ออกซิเจนไหลเข้าไปนะครับแล้วก็คลุกมันบ้างนะครับ ผมจะทำแค่สัปดาห์ละครั้งนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจนั่นเองนะครับ เมื่อถังเต็มแล้วนะครับแล้วก็ความร้อนในถังเนี่ยหมดไปนะครับหมายความว่าปฏิกิริยาการย่อยสลายนั้นสิ้นสุดลงแล้วนะครับเราก็เอาไปเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ได้นะครับผมก็จะผสมดินนะครับแล้วก็โปรยรอบๆตัวต้นไม้นะครับมันก็ค่อนข้างงามเลยนะครับ ต้นไม้นี่จะโตเร็วมากนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าดีน้องๆแบบปุ๋ยที่เราซื้อสำเร็จรูปมาใช้ได้เลยนะครับ เรามาดูภาชนะความเป็นจริงที่ผมใช้กันนะครับผมจะมี2ถังนะครับเนื่องจากถังใหญ่เนี่ยมันไม่เหมาะกับไว้ในครัวนะครับผมมันเกะกะเพราะว่าครัวบ้านผมเล็กนะครับผมก็จะมีถังเล็กก่อนแล้วก็พอเต็มนะครับประมาณ2วันถึง3วันผมก็จะไป transfer ใส่ถังใหญ่นะครับแล้วก็กวนใส่ถังใหญ่ให้มันเข้ากันนะครับนี่คือถังเล็กนะครับก็ผมก็จะมีดินนะครับอยู่ข้างๆถังเล็กนะครับก็คือเวลาเราใส่เนี่ยสังเกตไหมครับผมไม่มีขี้วัวเลยผมจะใส่พวกผักพวกเศษเงาะเปลือกเงาะรวมถึงเปลือกกุ้งด้วยนะครับเปลือกกุ้งพวกปูนะครับปูเนี่ยใส่มาแล้วนะครับแต่ว่าผมตำทำให้มันชิ้นเล็กก่อนนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เอาดินกลบแล้วก็ทิ้งไว้แค่นั้นนะครับกวนแล้วทิ้งไว้แค่นั้นแล้วก็วันหนึ่งก็มาเปิดมันไม่จำเป็นต้องเปิดบ่อยนะครับปกติเราเปิดเพื่อทิ้งเศษอาหารอยู่แล้วเราก็เปิด มันก็จะได้แลกเปลี่ยนออกซิเจนเป็นปกติครับ และนี่คือถังใหญ่ที่อยู่หน้าบ้านผมนะครับ ถังใหญ่เนี่ยมัน ก็คือถังเล็กๆเนี่ยเอามาเทแล้วก็คลุกเทแล้วก็คลุกนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยครับแต่เนื่องจากมันละเอียดเพราะว่ามันมีดินปนอยู่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเศษอาหารโดยเพียวมันก็จะเป็นดินแต่ว่ามันก็จะไม่ได้เนื้อละเอียดขนาดนี้นะครับ อันเนี้ยผมจะใส่ดินไปด้วยถ้าเกิดเวลาเอาใส่ปุ๋ยก็คือยกมันไปทั้งถังแล้วคว่ำไปเลยแล้วก็ค่อยๆโปรยใส่ต้นไม้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณเดือนหนึ่งก็ได้ถังใหญ่1ถังนะครับ และนี่นะครับก็คือการเจาะแบบตามมีตามเกิดที่เรามีนะครับก็กล่องซื้อจากแมคโครนะครับ89 บาทแล้วก็เอาสว่านที่มีดอกสว่านที่มีนะครับมาเจาะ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 อย่างเงี้ยครับลูกให้มันทั่วครับให้ออกซิเจนมันเข้าไปได้นะครับแค่นี้ก็จบนะครับบางท่านเนี่ยเห็นอาจารย์บางคนเนี่ยเขาก็เอาท่อ PVC เข้าไปรองข้างล่างนะครับเพื่อให้เติมอากาศได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ วิธีถ้าทำได้อย่างนั้นเนี่ยจะดีมากๆนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็เรียกเลยว่าขี้เกียจนะครับแล้วก็ไม่อยากต่อ แล้วก็ไม่อยากมีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายนะครับผมก็จะใช้วิธีเจาะเงี้ยแล้วก็กวนเอานะครับ ข้อเสียของการขี้เกียจเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้เวลามากหน่อยนะครับวิธีการ ถ้าเกิดว่าเราผมเคยลองทำแบบวิธีที่เติมอากาศได้นะครับเราสามารถย่อยอาหารเนี่ยอย่างปีกไก่กระดูกของปีกไก่เนี่ย1ชิ้นเนี่ยมันสามารถ ย่อยสลายจนหายไปได้ภายในไม่เกิน4วันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจหน่อยนะครับแล้วก็ปล่อยให้จุลินทรีย์มันทำงานไปแล้วก็ออกซิเจนมีแบบตามมีตามเกิดเนี่ยมันก็จะประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแต่มันก็ย่อยเหมือนกัน result เหมือนกันนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องลงแรงเท่านั้นเอง อันนี้อีกถังนึงนะครับ ผมรอเติมอยู่เพราะถังแรกมันเริ่มเต็มแล้ว อันนี้ก็จะเจาะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับตามความขยันนะครับวันนั้นอยากทำเยอะก็เจาะเยอะนะครับไอ้ถังแรกคือ ทดลองนะครับเจาะน้อยๆแล้วก็เมื่อยด้วยแล้วก็เลยเลิกนะฮะ สำหรับขี้วัวกับแกลบนะครับผมซื้อที่สวนที่นครนายกนะครับมันขายอยู่ถุงละ25 บาทนะครับก็ซื้อติดรถมาแล้วก็มาตั้งไว้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยซื้อมาตั้งใจเผื่อที่จะเติมเข้าไปในตัวถังนะครับแต่เนื่องจากมันมีจุลินทรีย์ของมันแล้วจากผลไม้กับผักที่เรากินเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เติมครับจริงๆผมเติมแต่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับ และนี่คือ3ถังที่ผมมีนะครับ3ถัง ผมใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งนะครับที่ทำให้มันเต็มทั้งหมดจากเศษอาหารของผมพวกเราเนี่ยกินอาหารเยอะจริงๆนะครับ กินเข้าไปน้อยนะครับเหลือเยอะนะครับ เราควรจะทำวิธีนี้นะครับแล้วกลับไปที่ต้นไม้นะครับที่เราปลูกแล้วเราก็จะเอาต้นไม้นั่นนะมากินมาเป็นพลังงานให้เราอีกครั้งนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรโลกเยอะนะครับใช้ให้มันน้อยนะครับเผื่อไว้ให้ลูกหลานเราบ้างนะครับวันนี้จบนะครับสวัสดีครับ